น้องทักทายกันบรรยากาศในโคกเด้อจ้ะเด้อยายพามาหลอกโคกมาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ อันเป็นบ้านเขาเจ้าออกเห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิกออกดีเนาะจ้ะ ยายก็มาเลาะเบิ่งได้เช้าหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่คือว่ะ <laughs> โคกบ้านยายก็อยู่พิกัด พุทธิสงฆ์บุรีรัมย์เด้อจ้าโคกบ้านหินตั้งจ้ะ มาบ่มีอีหยังแต่เนาะพี่น้องเอ้ย แม่ก็เลาะเบิ่งก่อนล่ะมีแต่ห้อยเขาเจ้าขุดอีโปม อืม เขาเจ้าขุดอีโปมมุนอุ้ยปุ้ย แต่ว่าเห็ดก็บ่มีห้อยเอาเด้จ้า เห็ดปวก แต่ว่าเห็ดไข่ก็สิเกิดอยู่ดอก แต่ว่าย้ายขึ้นมาสายเนาะย้ายขึ้นมาอั่น สามเก้าโมงแล้ว เก้าโมงกว่าแล้ว แต่ก็สิพาหาไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่ามันสิพอบ่เนาะจ้ะว่าสิพอบ่ บรรยากาศในโคกเลยจ้ะนี่ ป่าโหหกพุ่นเขาเจ้าก็หาอีโปมมาทั้งนั้น สองสามคน ถามเพิ่นอยู่ว่าได้บ่เพิ่นว่าได้อีโปมหั่นนะว่า ว่าเห็ดบ่ได้ว่าซั่น <laughs> เห็ดนี่ซุ้มไต ซุ้มไตมาเก็บแล้วก็สิแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นสิเกิดช้าจ้ะ เกิดอยู่แต่เกิดช้าพี่น้อง บรรยากาศในโคกแล้วก็สิพาลงบ้านดอกจ้ะไปเรื่อยๆอีกระยะทางไกลอยู่เพื่อจะฮอดรถ แม่นเห็ดบ่ โอ้ยเหลือตาเพิ่นเนาะจ้ะนี่ อืม <laughs> แม่นเห็ดบ่ยายว่า เห็ดข้าวแป้งพี่น้องดอกงามงามมึง เขาเจ้ามาไต่ก็สิได้อยู่ยายว่าเห็ดละโงกต้องออก เพราะว่าอัน ถ้าเห็ดข้าวแป้งเกิด ถ้าเห็ดข้าวแป้งเกิดเห็ดละโงกก็ต้องเกิดเนาะจ้ะ เห็ดละโงกเข้าดอ ดอกงามงามเห็ดข้าวแป้ง บ่มีหมู่อยู่ดอกเดียว ยายเห็นเห็ดอันนี้ว่ามันเห็ดปวก คือคือคือระบุ <laughs> เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ แต่ว่าบ้านพวกยายนี่เขาเจ้ามาไต่ประจำนี่ตั้งหกโมงแลงพี่น้อง หกโมง สิบแปดนาฬิกานี่สิพากันเข้าโคกเลย ซุ้มเพิ่นมาไต่ประจำเนาะจ้ะ ซุ้มนั่นได้บ่ได้เพิ่นก็มาดอกจ้ะพี่น้อง ได้บ่ได้ก็มาซุ้มนั่น มานำเพิ่นบ่ได้ออกได้บ่ได้ออกบ่ออกบ่ออกก็มา เห็ดกอแดงพี่น้อง เห็ดกอแดง ว่าพื้นเห็ด <coughs> สิเกิดอยู่จ้ะเพราะว่า เกิดจ้าคือว่าน่ะ บ่จ้ะ เห็ดกอแดง ซุ้มนี้ก็สิขึ้นใหม่หลังจากเขาเจ้าเอาไปเนาะ เห็ดกอแดงทางบ้านยายมันสิเป็นดอกบ่ใหญ่บ่หนาดอกจ้ะ หรือว่าเพิ่นสิลาแล้วเนาะลา ลาปีลาเดือน ทำซุ้มนั่นก็ว่าบ่ได้แล้วแต่อีป้อมมาซั่น ถ้ามาไต่ก็สิเป็นตีสองตีสามพุ่นละเนาะพี่น้องสิพอได้กินอยู่ ยายบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว บ่ได้มาบ่แม่น เจ็ดแปดมื้อแล้วบ่ยายบ่ได้ขึ้นโคกเลยหาเห็ดเลย มื้อเช้ายายก็ได้ไปป่นได้ไปได้อยู่อั่น อยู่หม้องเคยเอาเนาะจ้ะอยู่ บ่ทันได้มาพี่ดอกทันได้ขึ้นมาทางโคกปานใดดอก ได้ไปป่นอยู่ เห็ดปวกแหน่เห็ดไข่แหน่ อ้าเฮ้ยเขาเจ้าขุดอีปุ่มพี่น้องมึง มันอุ้ยปุ้ยมึง โป่มมันขึ้นโคกเนาะจ้ะ โป่มช่วงนี้เพิ่นสิขึ้นวางไข่ทั้งโคก เพิ่นก็นำมาขุดเพิ่นอีกอะ ไปเบิ่งเห็ดปวกมื้อนี้ก่อนเห็ดปวกเคยออก บรรยากาศในโคกก็เป็นจั่งซี้เนาะบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว บ้านเพิ่นนะมาออกดีเถอะพี่น้อง เห็ดปวกกีก็กะตากะตา บ้านยายยังไม่ได้เกิดเลยเด้ปีนี้เห็ดปวกกียังไม่เกิดเลย มันสิเกิดอยู่ฝั่งหนึ่งปูนฝั่งตะวันออก พูนฝั่งตะวันออกสุด ผู้บ้านหินตั้งพูนทั้งพูน แต่ว่าทางนี้ยังไม่เกิดเลย แล้วก็มาไต่อยู่บ่ได้มาแค่อาทิตย์บางหันละอาทิตย์นี้แหละ ก็บ่เห็นว่าผู้ใดได้เห็ดปวกปวกกีกหลายเด้บ้านยายบ่มีคนว่าคนใดจักคน ซุมหาไต่เห็ดก็ได้ ป้าพริกพี่น้องป้าพริก พาลงบ้าน ไม่มีเห็ดและไม่มีเห็ด เดี๋ยวมา มาก็ว่าบ่ได้ แต่ว่าย้ายมาเหินเช้าย้ายได้ไปป่นเนาะ เฮ้ยว่าอยู่โคกคือสิเกิดแท้ปะนะ ไปกินอยู่ดอกจ้ะค่ะแม่นมาไต่เนาะไปกินอยู่ แต่ว่ามาตอนเช้ามันไม่เหลือเพราะว่า เพิ่นเก็บไปหมดแล้ว เพิ่นเก็บไปหมดแล้ว โอ้ขวยอีปมเนาะพี่น้องหลายอยู่แต่ว่ามันเป็นขวยของตัวเมีย ตัวเมียนี่เพิ่นสิขุดลึกจ้ะ ขุยของตัวเมียนี่เพิ่นสิผู้ยุใหญ่ๆดอกพี่น้องขวยอีปม ถ้าตัวผู้นี่สิขุดตื้น อ่ามันสิเป็นบังอยู่ ถ้าตัวผู้นี่มันสิ ขุดง่ายขุดตื้น ส่วนตัวเมียนี่อยู่ลึกคักจ้ะ เว้าเรื่องขุดอีปมเว้าเรื่องหาเห็ดบ่มีเห็ด แล้วก็สิพาลงบ้านเด้บัดหารถจ้ะ ไปหารถ นั่นขึ้นมาว่า พ่อเห็ดปวกจากหมู่ได้แม่พะนะ เห็ดปวกกิกแม่พี่น้อง <laughs> มิดจีหลี จ้ะ มิดปานใดก็บ่ว่ามิด อืมเสียงรถเขาเจ้าลงบ้าน คือสิเป็นเห็ดเบียร์ เห็ดเบื่อพี่น้อง หมูคิวๆติดมือเฮาแล้วคิวๆ นี่ยายกำลังย่างลงไปหารถจ้ะ บ่คือดอกพี่น้อง ไม่คือไม่คือและไม่คือ โอ้ยรถก็อยู่ไกลเติบ ยายบ่ได้ขี่รถขึ้นมาข้างบน โอ้ยบ่ได้ปิดกล้องบ่ได้ปิดเสียงไว้ ขออภัยหลายๆเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ้ย ขออภัยหลายๆยายบ่ได้ปิดเสียง ปิดเสียง อัดวิดีโอก็ได้ แดดมื้อนี้แดดทั้งแดดทั้งลมพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องทั้งหนาวบ่ ทางนี้ก็เริ่มหนาวแล้วปลาก็เริ่มลงแล้วพี่น้อง ปลาหลุมปลานั่นก็ เริ่มลงแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าเพื่อนๆช่อง ยายยายเยา channel จ้ะ ขอฝากช่องหน่อยๆของยายเด้อเพื่อนๆพี่น้องๆพาเลาะหาเห็ดกับบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่มีหยังนั่น สำหรับบ่มีหยังแล้วเนาะ บ่เคยได้ขี้ลายปานนี้จักเทื่อ สวัสดีค่ะเพื่อน